สวัสดีครับทุกคน วันนี้ วันออกนะครับหวยมันยังไม่นิ่ง ต้องมีการกันอีกนิดหนึ่งครับ ก็เลยเอาเลข มาครบล่างชุดที่สามเป็นชุดพิเศษ มาให้ดูนะครับ เพราะว่าชุดนี้มันน่าจะเหมาะที่สุด งวดที่หนึ่งก็ มาศูนย์ตัวเดียวนะงวดที่สอง ออกเจ็ดเก้ามีเจ็ดมีเก้างวดที่สามออกหนึ่งเจ็ด มีเจ็ดมีหนึ่งงวดที่สี่ ออกหกศูนย์มีศูนย์มีหก งวดที่ห้าออกสี่สอง มีสี่มีสองงวดที่หกออกสามหนึ่ง มีสามมีหนึ่งงวดที่เจ็ด ออกแปดเก้า มีแปดมีเก้านะครับงวดที่แปดออกสองหนึ่ง มีสองมีหนึ่ง งวดที่เก้าออกสี่หกมีสี่มีหก งวดที่สิบออกสองแปด มีแปดมีสองนะครับ งวดที่สิบเอ็ดออกเก้าสี่มีสี่มีเก้า งวดที่สิบสองออกสามเจ็ดมีสามมีเจ็ด งวดที่สิบสามออกห้าเก้ามีห้ามีเก้า สิบสี่ออกศูนย์ศูนย์มีศูนย์ สิบห้าศูนย์ ออกสามสองครับมีสามมีสองงวดที่สิบหก เด่นศูนย์สองสามเจ็ดแปดนะครับ ศูนย์สองสามเจ็ดแปด มาจับคู่ จับคู่ล่างกันนะครับ คู่ล่างนะ มันติดอยู่ตรงนี้อีก ก็จะจับได้ตามนี้นะครับมันล้นมาตัวหนึ่ง จับ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปดใช่ไหม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง สาม สาม สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง แปด แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม เจ็ด แปด แปด เจ็ด ทั้งหมดกี่ชุดนะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ เอาแต้มมาตัดนะครับแต้ม แต้มตัดนะครับเอาแต้มทั้งหมดที่ลงไว้ให้นะ เอามาตัดให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ช่วยกันได้เท่านี้แล้วครับ สุดๆแล้วนะครับผิดพลาดก็ ขออภัย ถ้าถูกต้องก็ยินดีด้วยนะครับ หมดสิบหก สิบเอ็ด หก เจ็ด โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์แปดนะครับตรงนี้เป็นสามเจ็ดนะ โอเค